สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆนะครับ เพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะครับ เดี๋ยวจะหานะครับว่าผมเนี่ยไม่ทำคลิปนะครับ เกี่ยวกับหลวงพ่อโสธรกรมตำรวจ แปดสิบ ปีเลยนะครับ คุณมาร์คห่างหายไปนานมากนะครับ วันนี้ผมมาอัปเดตนะครับ การดูพระนะครับ แล้วก็การพิจารณาเบื้องต้นนะครับ ว่าพระแบบไหนนะครับที่ราคาสูง เผื่อพี่ๆมีนะครับ จะได้สามารถนะครับนำมาปล่อยเช่านำมาแบ่งปันผมได้นะครับ สวยๆ อย่างที่ผมบอกยินดีรับเช่าราคาสูงนะครับ แต่ถ้าเป็นสภาพนะครับผ่านการใช้นะครับ สภาพที่เป็นมาตรฐานเนี่ยราคาก็จะไม่ได้สูงนะครับ สวยๆ ยังรับเช่าราคาสูงเหมือนเดิมนะครับ ขออนุญาตนะครับ ก็เริ่มต้นเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวผมพยายามนะครับจะเอารูปนะครับ พระที่เป็นพระที่พระโชว์นะครับ พระสวยๆเนี่ยให้พี่ๆนะครับน้องๆนะที่อุตส่าห์ติดตามกันมานะครับ ได้รับชมกันไปเรื่อยๆนะฮะอ่ะองค์แรกนะครับองค์แรกนะครับ ถ้าใครนะฮะดูพระรุ่นนี้เป็นแล้วเนี่ยก็ก็ถือว่านะครับก็ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าท่านใดนะครับยังดูพระรุ่นนี้ไม่เป็นนะก็ดูแล้วก็ศึกษาตามผมได้เลยนะครับ จากคลิปนี้นะครับ องค์นี้นะผมคัดขึ้นมาให้ดูนะครับ เป็นองค์แรกนะครับ สืบเนื่องด้วยนะฮะองค์นี้เนี่ยเป็นองค์ที่ค่อนข้างสวยพี่ๆลองดูนะครับ สีเนี่ยเขาจะเป็นสีค่อนข้างลุ้งนะครับ ต้องบอกว่าพระนะครับที่ถ่ายนะที่ขึ้นรูปให้พี่ๆดูเนี่ยเป็นพระที่ถ่ายจากสตูนะครับ ก็คือความหมายก็คือใช้กล้องที่มีคุณภาพสูงนะครับ จัดแสงจัดเงาอะไรให้เรียบร้อยนะ ดังนั้นเนี่ยภาพก็จะค่อนข้างสวย องค์จริงเนี่ยก็ก็ใกล้เคียงนะครับแบบนี้นะครับ แต่แบบนี้จะเป็นพระที่สวยนะครับ อย่างที่ผมบอกหนึ่งพระผิวลุ้งนะครับ อันนี้เป็นลุ้งธรรมชาติ ลุ้งที่ทำขึ้นมาเลียนแบบเนี่ยเราดูแยกถ้าผ่านประสบการณ์มาเนี่ยดูไม่ยากนะครับ องค์นี้เป็นลุ้งที่เรียกได้ว่าเดิมธรรมชาตินะครับ ผิวลุ้งนะครับ เขียวขึ้นหน้าเลย แล้วก็อย่างที่ผมบอกถึงแม้จะเป็นแปดเหลี่ยมก็ตามนะ องค์เล็กนะครับหนึ่งพระศกคมๆนะครับสองผิวลุ้งนะครับสามพิมพ์นิยมคอชัดสามเส้นแบบที่ผมเอามาขึ้นให้ดูเนี่ยแบบนี้ราคาก็จะสูงนะครับ ใครมีนะครับติดต่อหาผมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง สอง เก้า เก้า นะครับ แปด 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 นะครับ ไลน์ ไอ ดี แอส ไซ Mark M A R K หก หก ตัวนะครับ เน้นย้ำอีกทีนะครับ ใครมีสวยๆ ติดต่อเข้ามาหาผมได้เลยนะครับ นี่ผมให้ดูนะครับคร่าวๆนะครับ อาจจะมีปนสวยบ้างนะครับ ไม่สวยบ้างนะครับ ก็คักกันไปนะครับอ่ะนะครับ อันนี้จะเป็นแปดเหลี่ยมเหมือนกันนะครับ แต่จะเป็นเนื้อเงินนะครับ ชุบสามกษัตริย์นะครับ เงินทองนาค ผิวขึ้นลุ้งนะครับแบบนี้ก็ราคา สูงนะครับแต่เนื่องด้วยอาจจะไม่ได้สูง top top มากเหตุผลเพราะว่าองค์นี้เนี่ยเป็นพิมพ์ธรรมดานะครับคอบริเวณนี้อย่างที่ผมบอก นะครับไม่ได้มีขีดสามขีดนะครับชัดๆนะครับคอนะครับมีการทำเสริมเลียนแบบขึ้นมานะต้องมาระมัดระวังนะครับ นะครับนี่ แบบนี้นะครับ นี่ อ่านะครับเนี่ยขออนุญาตปรับภาพนิดนึงนะครับ นะครับ นี่ นะบางรูปเนี่ยนะครับขนาดภาพมันจะไม่ได้นะผมก็ปรับนะครับให้ดูฮะนะฮะพี่ๆให้ดูชัดๆเลยนี่แบบนี้นะครับแบบนี้เนี่ยจะเป็นพระที่เรียกว่าพระนะครับเนื้อเงินชุบสามกษัตริย์พิมพ์แปดเหลี่ยม นะครับใน นะครับโบชัวเนี่ยเขาจะแยกเลยนะ นะครับว่าในโบชัวหรือในหนังสือผมเนี่ยจะบอกเลยว่านะครับพิมพ์นี้จะเป็นอะไรนะครับแบบนี้จะเป็นอะไรนะครับเขาจะมีบอกเลยว่าแบบหนึ่งแบบสองแบบสามแบบสี่คืออะไรนะครับในหนังสือจะมีบอกนะครับถ้าใครสั่งแล้วก็ดูตามนั้นได้เลยนะครับองค์นี้จะเป็นเนื้อเงินชุบสามกษัตริย์นะครับพิมพ์แปดเหลี่ยม คอสามเส้นผิวเดิมนะครับลุ้งอาจจะเป็นลุ้งเหลือบๆนะไม่ได้ลุ้งแบบว่าเรียงตัวสวยงามนะครับก็เป็นลุ้งที่เรียกได้ว่าถือว่าลุ้งนะฮะแต่อาจจะไม่ได้ลุ้งดีเด่นแบบว่าโดดเลยนะครับลุ้งน้ำทองอะไรอย่างเงี้ยนะครับสีแจ๊ดเลยอย่างเงี้ยนะครับให้ดูเป็นตัวอย่างนะแบบนี้ นะครับแปดเหลี่ยมใครมีนะครับติดต่อหาผมได้เลย นะครับ อ่ะ นี่ องค์นี้นะครับ จะเรียกกันว่าลอยองค์นะครับลอยองค์นะครับ เมื่อสักครู่เนี่ยจะเรียกว่าแปดเหลี่ยมนะครับองค์นี้จะเรียกว่าลอยองค์นะครับองค์นี้เนี่ย นะครับ อธิบายให้ฟังนะครับผิวเนี่ยนะครับองค์ท่านเนี่ยจะผิวลุ้งนะครับผิวลุ้งเคลือบเลยนะครับแต่เพียงแค่ว่าอาจจะไม่ได้จัดเรียงเป็นผิวลุ้งไข่อย่างที่นะครับหลายท่านทราบนะครับแบบนี้จะเป็นลุ้งที่เรียกว่าโทนคุมเข้มนะครับนะครับในซอกก็จะมีพวกน้ำทองนะครับซอกแขนซอกคอ นะครับองค์นี้เนี่ยไม่ได้ถือว่านะครับหน้าใหญ่น่าจะออกกลางๆนะครับประมาณนึงนะครับแต่ได้ผิวลุ้งคอยัดสามเส้นนะครับพระศกคม นะครับถ้ายิ่งหน้าใหญ่ไปอีกราคาก็จะยิ่งสูงนะครับแบบนี้เนี่ยผมผมเดิม ผิวเดิมนะฮะร้อยเปอร์เซ็นต์นะขออภัยพูดเร็วนิดนึงนะครับ นี่ นะครับ อ่ะ ให้ดู สามกษัตริย์บ้างนะฮะให้ดู ฟึบ องค์นี้จะเป็นเนื้อเงินนะครับชุบสามกษัตริย์ นะครับร้อยองค์ นะครับ สภาพถือว่านะครับผิวสวยนะสมบูรณ์นะแต่คออาจจะมีแบบว่านะครับไม่ได้โดดเด่นผิวลุ้งแบบเด้งๆมากนะแต่เป็นว่าแบบนี้นะครับคือรอยองค์เนื้อเงินชุบสามกษัตริย์ นะครับถ้าเดิมๆนะในวงการเล่นเดิมๆเนี่ยเลขจะเป็นหลักหมื่นนะฮะแต่ถ้าเลขหลักแสนเนี่ยในวงการก็จะเล่นเป็นเนื้อเงินชุบสามกษัตริย์ใหม่ นะครับก็มีเล่นหานะ นะครับในประเด็นในเรื่องของการดูพระนะครับที่เป็นสามกษัตริย์แบบนี้ก็มีถกเถียงกันแต่เอาเป็นว่าโดยส่วนใหญ่เล่นกันเป็นนะครับเนื้อเงินชุบสังกสันใหม่ถ้าเลขหลักแสนนะครับ มีนะครับ นี่แบบนี้นะครับ แบบนี้ก็เหมือนกันนะครับจะเป็นรอยองค์นะครับองค์นี้ยาหน้าค่อนข้างที่ใหญ่นะครับองค์จะเป็นล่ำแต่บังเอิญนะครับเกศจะค่อนข้างเบี้ยวนิดนึงนะครับนิดนึงจริงนะครับสภาพสวยฟอร์มใหญ่นะครับแบบนี้ก็ปัจจุบันก็ค่อนข้างหายากแล้วนะนะครับแบบนี้นะครับคอสามเส้นนะครับผิวอาจจะนะครับผ่านการสัมผัสบ้างนะครับ นะครับ นี่ นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับเนื้อ <coughs> ขออภัยนะเนื้อสามกษัตริย์เนี่ยโซนจะเป็นลักษณะแบบว่าสว่างแล้วก็ดำดำเข้มเลยก็มีแล้วก็เป็นโซนที่ผ่านการสัมผัสเงาเงาก็มีนะครับผ่านการเช็ดก็มีนะครับแต่ผมบอกนะครับว่าพระเครื่องนะครับหรืออะไรก็ตามนะพี่ๆอย่าพยายามไป ไปปัดไปเช็ดนะครับนะครับถ้าเกิดจะขายเนี่ยให้ยังคงสภาพเดิมๆไว้นะครับเจ้าของหรือผู้ที่จะมาสืบทอดอีกทีเนี่ยเดี๋ยวให้เขาเป็นคนตัดสินใจเองว่าเขาจะเช็ดหรือเขาจะทำนะครับยังไงต่อนะครับเพราะบางทีเนี่ยเราไปเช็ดล้างเนี่ยบางทีนะครับการที่นะครับเราไปสัมผัสหรือเอาน้ำไปเช็ดเนี่ยบางทีนะครับทำให้พระเสียสภาพ นะครับจะค่อนข้างที่จะไม่ส่งผลดีนะครับในเรื่องของราคาแล้วก็การเก็บรักษานะครับ ให้เดิมๆนะครับจะดีที่สุดนะฮะ นี่องค์นี้ก็เป็นเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินขัดเงานะพี่ๆอย่างที่ผมบอกสังกติตรงนี้นะครับแล้วก็พวกคำว่าโสธรอะไรพวกนี้เขาจะขัดด้วยเครื่องมือนะครับจะขึ้นเงาจะเรียกว่าเนื้อเงินนะครับขัดเงาหรือขัดมันหรือจะเรียกอีกอย่างก็คือทรายนวลนะครับจะมีทรายนวลกับทรายละเอียดนะครับเออพูดผิดทรายนวลกับทรายหยาบนะครับถ้าละเอียดนะฮะก็จะเป็นทรายนวลแบบนี้นะครับแต่ถ้าเป็นพ่นทรายเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูนะครับก็จะเป็นทรายเบอร์หยาบ นะครับพ่นทรายประกายเพชรนะครับมีไหมเอ่ย <coughs> นะครับ นะครับ มีนะฮะประมาณนี้นะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นทรายหยาบนะครับจะเรียกว่าพ่นทรายนะครับ นะครับพ่นทรายเนี่ยถ้าขึ้นลุงเนี่ยโอ้โห ยิ่งเป็นอะไรที่สวยแล้วก็หายากยิ่งเป็นลุงที่ลักษณะที่เรียกว่าเรียงตัวกันเป็นระเบียบเนี่ยราคาก็จะสูงนะครับคอชัดสามเส้นพระศกคมๆนะครับเพราะว่าพ่นทรายเนี่ยจะค่อนข้างหาสภาพสวยๆนะครับคมๆยากนะเพราะว่าใช้เบอร์ทรายค่อนข้างหยาบนะครับ นะครับจะประมาณนี้นี่อย่างถ้าเป็นแบบนี้นะฮะเห็นไหมพี่เนี่ยก็จะเป็นลุงที่เรียกว่าการเรียงตัวนะครับนี่ นะครับนี่ แบบนี้นะครับ ลุงเดิมนะครับกับลุงที่ทำใหม่นะครับก็แตกต่างกันนะฮะดูไม่ยากนะครับแต่อย่างที่ผมบอกนะพื้นฐานโดยที่เห็นทั่วไปเนี่ยการที่ไปทำลุงใหม่หรือการใช้ความร้อนเข้าไปเนี่ยมันจะทำให้สีค่อนข้างที่จะดำๆนะครับเพี้ยนๆนะฮะการดูก็อาจจะต้องใช้เทคนิคนะครับนะแต่ถ้าใครนะพวกเรียกได้ว่าเล่นแร่แปรธาตุเป็นเนี่ยนะครับจะพอรู้นะฮะว่าพ่นนะครับมาใหม่ๆนะครับทำผิวลุ้งใหม่ๆเนี่ยจะเป็นแบบไหนก็จะหลักๆก็คือจะดำไหมนะครับ นะครับลุงก็จะไม่ได้เป็นลุงแบบใสๆธรรมชาตินะครับ นะครับ นี่ อ่ะอันนี้ก็เป็นแปดเหลี่ยมนะครับเนื้อเงินชุดสามกษัตริย์ นะครับนี่แบบนี้ นะครับใครมีนะครับเดี๋ยวจะหาว่าผมไม่ทำคลิปกรมตำรวจแปดสิบปีเลยวันนี้ผมมาทำให้ดูนะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นเนื้อทองคำนะครับพิมพ์เล็กนะครับพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่เนี่ยดูไม่ยากนะครับดูจากลักษณะนะครับ เขาเรียกว่าลักษณะรูปลักษณ์นะครับหน้าขององค์หลวงพ่อเนี่ยก็จะทราบเลยว่าพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่นะครับดูไม่ยากนะครับสุดท้ายก็ไปตัดกันที่น้ำหนักองค์พระนะครับ เนื้อทองคำเนี่ยนะครับมีทั้งพิมพ์ธรรมดาแล้วก็พิมพ์กรรมการนะครับเนื้อธรรมดาก็เช่นเดียวกันนะครับจัดสร้างเนี่ยเนื้อทองคำเนี่ยอย่างละ หนึ่งหมื่น องค์นะครับ แล้วก็จะมีตัวพอพานก็คือจะเป็นกรรมการ P ก็จะเป็นตัวธรรมดาทุกองค์ต้องตอกตัว P นะครับถ้าไม่ตอกเนี่ยก็อาจจะนะครับอาจจะแท้นะฮะแต่เพียงแค่ว่าอาจจะไม่ได้เป็นมาตรฐานแค่นั้นเองนะครับเล่นหากันก็มีเล่นหากันปกตินะครับอืม นะครับดูแท้ไว้ก่อนทองแท้นะครับพระแท้ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับนี่ เนื้อทองคำเนี่ยจะมาพร้อมกับกล่องแล้วก็การ์ดการ์ดเนี่ยจะเป็นตัวการันตีนะครับว่า number นะครับในการ์ดแล้วก็ใต้ฐานขององค์พระเนี่ยต้องตรงกัน นะครับถ้าไม่ตรงกันเนี่ยก็ไม่ใช่การ์ดองค์นั้นนะครับ กลายเป็นพระองค์นั้นก็จะไม่มีการ์ดนะครับส่งผลในเรื่องของราคา นะครับ อันนี้นะครับก็เป็นหนึ่งองค์นะครับ เนื้อสามกษัตริย์ที่สภาพค่อนข้างสวยในวงการเนี่ยผมเห็นค่อนข้างน้อยนะไม่น่าจะเกินสักสิบองค์นะครับหรืออาจจะน้อยกว่านั้นนะครับที่จะเป็นหน้าใหญ่อ้วนๆแบบนี้นะครับแล้วก็คอชัดนะครับแบบนี้ครับพระศกคมๆหายากมากนะครับแบบนี้ นะครับเอามาให้ดู นะครับ แล้วอันนี้นะฮะจะเป็นแปดเหลี่ยมเนื้อทองคำนะครับเนื้อทองคำพิมพ์แปดเหลี่ยมนะครับเท่าที่เห็นในวงการเนี่ยจะมีทั้งคอนะครับติดแล้วก็ไม่ติดเลยนะครับราคาต่างกันนะครับถ้ามีคอติดก็จะนิยมกว่านะครับติดต้องติดชัดด้วยนะนะครับถ้าลางๆเนี่ยก็จะไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับไม่แตกต่างกับไม่มีคอนะครับราคา นะครับจะมีปัญหามากนะครับในเรื่องของพ่น แปดเหลี่ยมก็คือ เลขใต้ฐานซึ่งจะต้องแกะเนี่ย นะครับ นะครับก็จะไม่ค่อยตรงกันนะครับ นะฮะ นี่อันนี้ก็จะเป็นพ่นทรายที่ผมบอกว่านะครับนี่ผิวค่อนข้างสวยนะแบบนี้ นะครับจะค่อนข้างหายากพ่นทรายนะครับ นี่ แบบนี้นะครับใครมีติดต่อหาผมได้เลยนะครับถ้ามีเส้นคอก็จะเป็นพิมพ์นิยมคอชัดติดเต็มกับไม่ติดเต็มราคาก็จะต่างกันนะครับ คอชัดสามเส้นคือพิมพ์นิยมนะครับแล้วก็ผิวลุ้งนะครับส่งผลในเรื่องของราคาคอก็เหมือนกันนะครับพระศกก็เหมือนกันทุกส่วนขององค์พระส่งผลในเรื่องของราคาหมดนะครับพี่ๆนะครับจำให้แม่นนะครับ อืมนะครับ นะครับผมรับเช่า ทั้งหมดนะครับใครมีแบบไหนติดต่อเข้ามาหาผมได้เลยนะยินดีรับเช่านะครับทุกสภาพนะครับแต่ถ้าแบบว่าหย่อนหย่อนเกินไปนะครับแล้วราคาตึงๆเกินไปเนี่ยนะครับนะครับก็อาจจะไม่ได้เช่านะแต่สวยสวยเนี่ยผมเช่าหมดสู้ราคาหมดนะครับ นะครับนี่ นะครับ ใครมีติดต่อหาผมได้เลยนะครับช่องทางการติดต่อนะครับนี่แบบนี้ นะครับอันนี้จะเป็นแปดเหลี่ยมนะผมขึ้นให้ดูนะครับแปดเหลี่ยม นะครับอันนี้เป็นภาพนะจากในหนังสือผมนะที่จัดทำขึ้นมานะครับพี่ๆสามารถเข้าไปสั่งนะครับที่ใต้คลิปนี้นะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ อ่านะครับสามารถเข้าไปสั่งซื้อใน Shopee ได้เลยนะไม่ต้องกลัวนะครับ นะครับคุณสั่งใน Shopee เนี่ยยังไงของถึงคุณแน่นอนนะครับแล้วก็นะครับแนะนำให้รีบๆสั่งนิดนึงนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยของเหลือน้อยแล้วนะนะครับแล้วผมนะครับน่าจะไม่ได้จัดพิมพ์เพิ่มแล้วเนาะ นะครับ นี่ นะครับจัดพิมพ์สีอย่างดีนะฮะหนึ่งร้อยแปดหน้านะครับ นะครับพิมพ์สี นะทุกหน้านะครับแต่ตอนนี้เนี่ยที่เหลืออยู่นะจะเป็นเหลือนะครับเล่มที่ด้านหน้าปกนะครับหน้าหลังเนี่ยจะมีตำหนิจากฟองอากาศเกิดจากการผลิตนะครับจากการจัดพิมพ์แต่ด้านในเนี่ยนะครับสภาพใหม่หมดนะครับหนังสือเป็นหนังสือใหม่นะครับผมขายในราคาตำหนินะครับจากหน้าปกเนี่ยสามร้อยห้าสิบบาทตอนนี้ลดเหลือ สองร้อยห้าสิบบาทนะครับลดมาเยอะมากนะพี่ๆแล้วก็ด้านในเนี่ยสวยมากใครที่เคยเห็นผมรีวิวในคลิปนะฮะไปตามดูได้นะครับด้านในเนี่ยมีบอกอะไรบ้างนะครับประวัติการจัดสร้างแต่ละเนื้อแต่ละพิมพ์นะครับมีแบบไหนบ้างนะครับเอาเป็นคู่มือศึกษาเบื้องต้นจนถึงระดับโปรได้เลยนะนะครับเพราะว่าถ่ายทอดจากประสบการณ์แล้วก็การผ่านพระมานะครับดังนั้นในหนังสือเนี่ยมีพระ นะครับหลากหลายมูลค่าหลักล้านเลยนะผมต้องบอกอย่างนี้นะหลักล้านเลยแค่ทองคำเนี่ยก็เป็นล้านแล้วนะ นะครับดังนั้นเนี่ยผมอยากให้ดูภาพนะครับให้ติดตานะครับติดตาจากของแท้ของเดิมอย่าไปติดตาจากของเก๊นะครับคุณจำของเก๊เนี่ยนะครับมันเอาออกจากหัวคุณยากมาก นะครับอาจจะไปโดน นะครับแล้วก็มีนะฮะวิธีการดูเก๊แท้นะครับบอกรายละเอียดชัดเจน นะครับแล้วก็ประเมินมูลค่าเบื้องต้นคร่าวๆนะครับราคาอาจจะมีคลาดเคลื่อนบ้างตามนะครับ ตามเอ่อเขาเรียกว่าตามสมัยปัจจุบันนะครับราคาเนี่ยพระเครื่องเนี่ยมีขึ้นมีลงนะครับ นี่ดูนะครับหน้าปกก็จะประมาณนี้นะครับนี่ นะครับแบบนี้ นะครับใครมีเอ่อใครสนใจสามารถเข้าไปสั่งซื้อใน Shopee ได้เลยนะใต้คลิปนี้นะเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับแล้วก็ใครมีพระเครื่องนะครับ นะครับโสธรกรมตำรวจ นะครับสามารถติดต่อมาปล่อยเช่าผมได้เลยนะครับช่องทางเช่นเดิมนะครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง สอง เก้า เก้า แปด แปด แปดนะครับ ไลน์ ไอ ดี แอส ไซ นะครับใส่ แอส ไซ ด้วย Mark M A R K นะครับหก หกตัว นะครับถ่ายรูปชัดๆส่งมาหาผมได้เลยอยากได้ราคาเท่าไหร่นะครับแจ้งผมมาได้เลยผมเชื่อว่าทุกคนถ้าอยากขายนะครับมีราคาในใจอยู่แล้วนะครับเรามาคุยกัน นะครับไม่รับเช็คเก๊แท้นะครับทุกกรณีนะครับเพราะปัญหามันค่อนข้างเยอะนะครับดังนั้นเนี่ยผมไม่รับเช็คนะครับประมาณนี้ส่วนมีพระแบบไหนสามารถส่งเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆใครมีโสธรกรมตำรวจจะลืมนึกถึงผมนะฮะนึกถึงมาร์คนะครับเบอร์โทรศัพท์อย่างที่แจ้งเดี๋ยวผมจะขึ้นให้อีกทีนะครับโอเคคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ใช้เวลาไม่นานนะนะครับอย่างไรคลิปนี้นะครับใครมีพระเครื่องนะครับพระบูชาติดต่อเข้ามาปล่อยเช่าผมได้เลยยินดีรับเช่าถึงที่นะครับเงินสดนะครับใครอยากเปลี่ยนนะครับของสะสมเป็นเงินสด นะครับได้เลยนะติดต่อเข้ามาเยอะๆนะครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ